ครับ สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มเลยครับ เหมือนฝนจะตก เสร็จแล้วครับตรงนี้ สี่ร้อยได้ โอ้ยสี่ สี่ร้อยเที่ยวครับ อู้ ดูรถไถกันหน่อย อู้ ตรุยเลย กัดจะตามอันนี้เลย โอ้ ตุจะกวล
โบ
บาท ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สี่ร้อยกว่าเที่ยวครับ ตอนแรกบอกสามร้อยครับ มันไม่อยู่ครับ ต้องเอาหน้าดินโปะหน้าครับ รถไม่ครบ จอดครับ รอรถดำครับ โอ้ ฝนตก ฝนลมแรงครับ ลงเม็ดแล้วนี่ เพลงใหญ่ เริ่มเพลงใหญ่
เฮ้ย
อืม เอ็ม ห้าพันครับตัวนี้
เฮ้ยครั้งสวย
นี่ครับ เป็นผาน เสาะร่องครับ เหมือนปลูกมันปลูกอะไรนี่ครับ ผาน ตัวนี้ โหดมาก หนักอยู่เหมือนกันนะครับ เจ้าน้องใหม่ก็จอด
มาเถอะมาเถอะ ที่ทุกตัวเลย
อ๋อบาท
มาตัวตัวแกเลย
โอ้ยแต่ไปออดได้
เอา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 
อะไรหน่อย
เอาบอลจ้าหมดเลย
ได้เจริญมอง ดินเยอะครับ ต้องหาที่เทครับ ดูครับ ท้องฟ้าตรงนั้นขาว นี่มืดครับ สวยแล้วครับ โทษหนึ่ง เจอพายุครับ งานเข้าครับ แล้วนอกกูปวดเจียงอ่ะ
เจอไอ้ไอ้ไอ้สมอเนี่ยขาวไอ้พวกเจอ
อ๋อ บอก
พวกเจอไอ้สมอนี่กูมาได้กูเจอ
อืม
ก็มาจ้าไม่เลยนะ
บาท
โอ้ย
แกก็ คุยเรื่องงานเสร็จแกก็จะขึ้นต่อนะครับ รุ่นนี้นี่ถือว่าแรงนะครับ ถ้าทำท่อแบบโหดๆนะนี่สุดยอดเลย <laughs> เออ ไอ้ยะ โอ้ กองหนึ่งนี่เกือบหมดครับ เออแจ๋ว ครับท้องฟ้า อู้ น่ากลัวมากเลย แล้วกลัวไหม ฮะ ไม่ <laughs> กลับบ้านเหรอ <laughs> ยัง เกือบเสร็จแล้วครับ ปรับให้มันเสมอนิดนึงก่อน นี่ครับ งานนี้ไม่หมูนะ ดูเนาะ ดาว ดูอะตอม
ไม่ถือเท่า
นี่กันตู้แต่ยัง สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ
แต่เอาแบบโฟกัสพอ
จับตักลมด้วย ตั้งเลยเออเอามาดูกันที่มาดูกันกัดโอ้เลยจับนะ
โอ้ ให้ตายสิครับ ฝนตกเลยครับ ลงเม็ดแล้ว ดูครับ โอ้ พายุถล่มทีมงานโทรหนึ่งครับ เออ <laughs> นี่ครับ วันนี้เจอพายุสงั้น พายุนี่ ฝนที่บ้านผมก่อนนะครับที่ลำดวนที่สุรินทร์นะครับ ก่อนจะมานี่ครับ นี่ลูกนี้ลูกใหญ่เลย ดูครับมืดไปหมดเลย โอ้ เอาไป รออะไรนี่ ยังอีก นี่นะครับวันนี้ก็ วิ่งไกลแล้วครับออกนอกหมู่บ้านนะครับ เพราะตรงนี้ที่เทตรงนี้เต็มหมดแล้ว ตรงนี้ก็เต็มครับ ว้าไปแล้ว โอ้งานนี้มีจมครับ ฝนแล้วนะครับพี่น้องฝนตกแล้วดูครับ มาแล้วพายุถล่มทีมงานครับ ดูตะน้อยโอ้โห ควันขาวเลยครับ แรงจัด งานเข้าเลยครับพายุถล่มทีมงานครับพี่น้อง โอ้ น่ากลัวมากครับพายุ ดูนะครับ โอ้ ไปเราทงเออ ดูครับฝนก็ตกครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้ มืดตึ๊บเลยครับ เออ ตกแล้วครับโอ้โห งานเข้าแล้วครับทีมงาน วิ่งได้ไหนเนาะเกมเลยครับทีมงานครับ โอ้ ตกแรงมากเลย ครับสำหรับทริปนี้ก็โอ้ ดูครับแรงไม่แรงครับแป๊บเดียวครับน้ำเต็มเลย ครับเจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับ